สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Holy Words ประจำวันอังคารที่ สิบเก้า กันยายน สองพันยี่สิบสาม กันอีกครั้งนะครับ โลกบอกว่าทุกทางของความเชื่อ ต่างสอนให้คนทำดีเพื่อไปสู่สวรรค์หลังความตายเหมือนเหมือนกัน แต่พระเจ้าบอกว่า ไม่มีทางไหนมาถึงสวรรค์ของเราได้ นอกจากทางพระเยซูเท่านั้น ในพระธรรมยอห์นบทที่ สิบสี่ ข้อที่ หก ได้บอกว่า พระเยซูตรัสตอบว่า เราเป็นทางนั้น เป็นความจริง และเป็นชีวิต ไม่มีใครมาถึงพระบิดาผู้สถิตในสวรรค์ได้ นอกจากมาทางเรา พระเยซูได้นำสวรรค์ของพระเจ้าที่ตามนุษย์มองไม่เห็น ลงมาตั้งอยู่บนโลกนี้แล้วทางฝ่ายวิญญาณ พระเยซูคือประตูสวรรค์ที่เปิดรับมนุษย์ทุกคนบนโลก ให้เข้าไปอาศัยอยู่กับพระเจ้า ผู้บริสุทธิ์ ศักดิ์สิทธิ์ ตราบนิรันดร์ ในพระธรรมยอห์นบทที่ สิบสี่ ข้อที่ หนึ่งถึงสอง พระเยซูตรัสว่า อย่าให้ใจท่านทั้งหลายวิตกเลย ท่านวางใจในพระเจ้า จงวางใจในเราด้วย ในพระนิเวศพระบิดาของเรา คือในสวรรค์ของพระบิดา มีที่อยู่เป็นอันมาก ถ้าไม่มี เราคงได้บอกท่านแล้ว เพราะเราไปจัดเตรียมที่ไว้สำหรับท่านทั้งหลาย ในพระธรรมยอห์นบทที่ สิบสี่ ข้อที่ ยี่สิบสาม ได้บอกว่า ถ้าผู้ใดรักเรา เขาจะเชื่อฟังคำสอน ข่าวดีของเรา พระบิดาของเราจะทรงรักเขา พระบิดากับเราจะมาหาเขา และอยู่กับเขา เป็นข่าวดีที่มาถึงมนุษย์ทุกคนที่จะสามารถมีความหวังเข้าสวรรค์ได้เลย ในขณะที่ยังดำเนินชีวิตอยู่ในร่างกายนี้ เข้าอยู่ทันทีไม่ต้องรอให้ตายก่อน คือแต่ไหนแต่ไรมาสิ่งที่มนุษย์เคยเรียนรู้มาตลอดในทุกยุคทุกสมัย และแทบจะทุกความเชื่อเลยก็คือ มนุษย์ต้องสั่งสมความดี ต้องละเว้นการกระทำบาป เพื่อที่ว่าหลังจากที่ตายจากโลกนี้ไปแล้ว จะสามารถไปอยู่ในสวรรค์ได้ คำสอนและความเชื่อแบบนี้เป็นข่าวธรรมดาที่มนุษย์ทุกคนคุ้นเคยกันดี แต่เป็นความจริงก็คือมันเป็นความหวังที่ไม่แน่นอน เพราะอย่างที่เราย้ำมาตลอดว่าไม่มีใครไม่ทำบาป ทุกคนไม่มั่นใจในความบริสุทธิ์เพียงพอที่จะเข้าสวรรค์ อยู่กับพระเจ้าได้ เพราะฉะนั้นความเชื่อแบบนี้จึงทำให้มนุษย์ไม่สามารถมั่นใจในชีวิตหลังความตายได้เลย ว่าตัวเองจะได้ไปสวรรค์หรือไม่ ต้องทำดีแค่ไหน ต้องละเว้นบาปขนาดไหนจึงจะเพียงพอ จนกระทั่งหลังจากที่พระเยซูคริสต์ได้เป็นขึ้นจากความตาย มนุษย์ที่เชื่อในคำประกาศข่าวดีของพระเยซู จึงสามารถมั่นใจได้แล้วว่า ได้ไปสวรรค์แน่นอน โดยไม่ต้องพึ่งการกระทำใดๆของตนเลย แต่หันกลับมาพึ่งการกระทำของพระเยซูคริสต์บนไม้กางเขนแทน พระเจ้าอวยพรครับ